จีกะปิค่ะ จีกะปิไว้ตำค่ะ วันนี้เมนูน้ำพริกกะปิ นี่ค่ะ จีให้เขาสุกแบบนี้เนาะ ให้หอมๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำพริกกะปิค่ะ นี่แหละค่ะ จูนชอบออกเผ็ด จูนใส่พริกเยอะมากเลยค่ะ ทั้งตำทั้งโรยหน้าเลย ไข่เจียวชะอมแล้วก็มะเขือยาวสีม่วงชุบไข่ค่ะ นี่เลยค่ะ เครื่องเคียงที่เราจะกินกับน้ำพริกกะปิค่ะ ส่วนนี้ก็คือปลาทูหางแข็งทอดค่ะ สองตัวพอค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ จูนพร้อมกินแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ อาหารวันนี้เนาะ จูนอยากกินน้ำพริกกะปิค่ะ น่ากินไหมคะ ดูสิ มาจ้า เรามากินข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> Madame June มากวักแล้วจ้ะ <laughs> นี่แหละค่ะ อยากกินแบบนี้เนาะค่ะบ่เบาอีกแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้อง อ่า ตอนนี้บ่ายสี่โมงสี่สิบนาทีค่ะ นี่แหละอาหาร มาค่ะมา จูนหิวแล้ว <laughs> จัดจัดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย แซ่บอะที่นี่พี่น้อง อืม เปรี้ยวนำเค็มตาม แล้วก็หวานนิดนึงค่ะ จูนชอบแบบนั้น ไข่ชะอม อืม ถ้วยชามกับอันได้จัดแบบอันน้อยๆค่ะ เพราะว่ามันสิบ่เต็มจอเนาะค่ะเนาะ พื้นที่มันได้ซ้ำนี่ มาพี่น้องมาค่ะ โอ้ <laughs> The time now four p m forty minutes. I'm going to have lunch. Yeah, I have uh, I gave you already the name. Yeah, come enjoy with me. Come come. <laughs> หิวหิวลืมบอกแฟนคลับคนต่างชาติ อืม ว้าวใช่จริง อืม ชอบมาก ผักบุ้งไทย กะหล่ำลวก อืม แซ่บพี่น้อง อืม ดอกแครลวก มะม่วงยาวสีม่วง ชุบไข่ทอด ปลาทูหางแข็งค่ะ จุนเอามาต้มเอง แล้วก็ทอด โอ้ย มาแซ่บแต่บัดที่นี่ อืม บ่ได้กินน้ำพริกกะปิโดนหรอกค่ะ อยู่กรุงเทพจุนก็ตำกินเองได้จ้ะอยู่กรุงเทพ คันซื้อเพิ่นกินแล้วรสชาติมันสิปะแล่มไหมคะ จุนซื้อเพิ่นมาเฮาก็มาปรุงใหม่ <laughs> ปลาทู ปลาทูหางแข็ง เสียดายอยู่นี่บ่มีปลาทูอันอินเดียค่ะ คันมีปลาทูอินเดียมาต้มเป็นปลาทูไว้ให้กิน ลมแห้งครับ หนาว สามองศามื้อนี้ ผักสดผักลวก จุนเตรียมไว้มื้อเช้าค่ะ บ่เช้าเติบปานใดดอก สิบเอ็ดโมงเช้า อืม ครับ ผักก็ติดฟัน ลวกค่ะ หน่อไม้ฝรั่งลวก แซ่บแซ่บพี่น้อง ชามหน่อยไป <laughs> ถูกใจใช่เลย ผักขมฝรั่ง ตำบักพริกก่อนค่ะ ก็บักแข้งมาแข้งแช่แข็งไว้ จุนมากคักๆเลยค่ะมักแข้งแล้วก็บักพริก ขี้หนูโรยคักๆเลย กะปิจุนจี้เอาค่ะจี้ใส่กระทะเอา ผักหลายสิกินหยัง หน่อไม้เผา สุดยอดความอร่อย อร่อยมากๆ อืม พี่ขี้หนูจุนกินไปหลายหน่วยละ จุนมากค่ะ เดี๋ยวมึงพักสิกินผักยังดี ปลาทู ข้าวตั้งหลายทับพี่ กินเมนูนี่ เป็นเมนูเจริญอาหารค่ะ หมักพริกหมักแข้ง เต็มที่เลยจูนน่ะ อืมปลาทู แซ่บโอ้ย หลายแซ่บแล้วค่ะมื้อนี้ <laughs> เสียงลม มีทั้งหมดพริกซอยลงค่ะ ทั้งตำทั้งซอย พริกแดงซอยลงเลย ติดฟัน แซ่บแซ่บแซ่บ แก่จักหน่อยแล้วจ้ะ ปลาทู โอ้เผ็ด เผ็ดบักพริก ปานนี้ล่ะค่ะสะใจจูน ถูกใจคักมื้อนี้ เวลาไปแล้ว เวลาไม่เคยคอยใครจริงๆ น้ำตาแตกหน่วย อืม โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้กินโดนเป็นซากแล้วนี่ <laughs> คลิปนี้จูนก็ขอลาไปก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะพ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายค่ะ อยากกินมะม่วงเบาค่ะเดี๋ยวจูนจะกินกับกะปิกะปิกะปิ มะม่วงเบาค่ะใส่กะปิ มาค่ะแซ่บๆค่ะ จูนอยากกินมะม่วงเบาค่ะ ใส่กะปิ ใส่กุ้งฝอยด้วยค่ะ เข็ดแขว เสียวฟันค่ะ อื้อหือ เบาโหยงเลยค่ะ ตัวเบาลอยเปรี้ยว สี่ลูกพอ อืม เข็ดฟันค่ะ โอ้ยขนลุกขนพอง อืม สี่หน่วยกินบ่หมดดอกเด้อค่ะนี่ กินให้หายอยากค่ะ แล้วก็ปิดไว้กินอีกได้ ให้มันหมักในนี้แหละ โรคผู้หญิงจะมาค่ะ อยากกิน อืมจวด จวดจัด ว้าว สมตาสิบอดค่ะ เกิดฟัน น้ำตาแตก <laughs> ขอลาไปอีกรอบค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>